สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านบริการเติมเงินเกมราคาถูกกว่าเติมเองแล้วก็ปลอดภัยผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop รับเติมเกมราคาถูกเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับถูกกว่าที่เราเติมเองแน่นอนแล้วก็ปลอดภัยนะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับขอบคุณ
สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนักเตะสำหรับมือใหม่ในตำแหน่งเกมรับไม่ว่าจะเป็นแบ็กซ้ายแบ็กขวา แล้วก็ CB แล้วก็ GK นะสำหรับคนเพิ่งเริ่มเล่นเริ่มต้นใหม่ แล้วก็เงินไม่ค่อยเยอะ แล้วก็งบน้อยอ่ะไม่รู้ว่าตัวไหนมันเก่งบ้างไม่เก่งบ้างตัวไหนมัน meta ค่าพลังดีไหมหรือไม่ดีนะครับ แล้วก็เก่งค่อนข้างที่จะคุ้มราคาเลย โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ โอเค เราไปดูตำแหน่ง GK กันก่อนนะครับ โอเคครับ GK ตัวแรกก็จะเป็นโกจอร์เจียตัวนี้นะครับ ก็ ส่วนสูง 199 หนัก 88 นะครับ ตัวนี้ก็ราคาประมาณตัวละแสนนะสำหรับมือใหม่หรือว่างบน้อยเนี่ย ถ้างบไม่ถึงก็ไปตัวเม็ดอะไรก็ได้นะครับตามงบเราได้เลยนะครับ ตัวนี้คือโคตรเหนียว ค่าพลังเปิดมา 80 ตั้งหลายช่องมา83 ช่องนี่คือเก่งเกินราคาครับคุ้มครับค่อนข้างคุ้มแล้วตัวนี้ก็เป็นตัวแรกเลยนะครับ โอเคครับไปดูตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปก็เป็นโกยอดนิยมตอนเซิร์ฟเปิดก็เป็นตัวนี้นะ เป็นตูบินนะชื่อก็บอกแล้วนะว่าตูบินก็ส่วนสูง 199หนัก 86 ตัวนี้ก็จะไม่มีปลาไกลนะ แต่ตัวเมื่อกี้ก็จะมีปลาไกลนะครับโกจอร์เจียนะ แต่ถ้าผมเลือกจริงผมว่า 2 ตัวนี้ก็ผ่านแล้วเป็นใช้โกจอร์เจียตัวแรกก็ได้นะอันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะ ใครชอบการ์ดสีไหนก็จัดกันได้ ตัวนี้ก็โคตรเหนียว ยืนตำแหน่งโคตรดีเวลาบินนะ บินสมชื่อครับตูบินนะครับโอเคเราไปดูตัวที่ 3 ครับ ตัวที่ 3 ก็เป็นอโรรานะครับ ก็เป็นโก ของเวสต์แฮมนะ ตัวนี้ก็สูง 195 หนัก 94 ตัวใหญ่มากๆครับ พลังแฝงก็ไม่มีปาไกลนะครับ ตัวนี้ก็ราคาไม่แรง ถ้าเกิดใครแบบอยากชอบการ์ดสีนี้นะ 600,000 ก็ไปจัดกันได้ตามเม็ดเลยครับ ตัวนี้ก็จัดกันได้แบบจะเพิ่ม OVR อะไรเงี้ย ก็จัดตัวนี้ก็เหนียวครับตัวนี้เลยนะครับ โอเคครับ ตัวต่อไปก็เป็นตัวที่ 4 นะครับ ก็เป็นโกอินเดียนะ ตัวนี้ก็สูงเหมือนกันตัวใหญ่ด้วย แล้วก็ราคาไม่แพงการ์ดสวยการ์ดอย่างสวยเลยครับนี่ครับตัว 600,000นะครับ ตัวนี้ก็มีพลังแฝงปาไก่ด้วยนะครับ แล้วก็มีความเป็นผู้นำตัวนี้ก็ไปจัดกันได้ครับ ราคาไม่แรงนะครับ โอเค เรามาดูตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายก็เป็นนิกโป๊ปตัวนี้เลยการ์ดเหลืองเลยนะครับ ก็ตัวนี้ก็เหนียวยืนตำแหน่งดีตัวสูงยาวอารมณ์แบบนาซาเลยนะครับ ตัวนี้ก็ราคาประมาณ 400,000 OVR 84 ตัวนี้ก็ไปหาจัดกันได้นะครับ ก็ GK ส่วนใหญ่ก็เน้นตัวสูงไว้ก่อน แล้วก็มีปลากงปลาไกลแล้วแต่เราชอบเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดมีปลาไกลก็โอเคนะครับ ก็จริงๆ GK เป็นตำแหน่งที่ควรลงทุนน้อยที่สุดนะครับ เพราะว่ามันก็โกมันไม่ค่อยเหนียวมากเท่าไหร่นะในภาคของเกมนี้นะครับ ใน meta ปัจจุบันนะครับ ก็เน้นสูงไว้ก่อนไว้บินบัตรอะไรอย่างเงี้ยจังหวะแรกนะครับ ก็โอเคครับ เรามาดูตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กหรือ CB กันเลยครับ CB ตัวแรกงบน้อยนะครับ ตัวนี้คืออีบาเนสนะตัวนี้คือวิ่งโคตรไวนะครับ พลังเกมรับก็ถือว่าโอเค แต่ ข้อดีเลยคืออีบาเนสตัวนี้คือวิ่งไวมาก เปิดมา 86 นี่คือหายากมากๆครับ ตัวนี้ก็จุดเด่นเลยคือวิ่งไว แล้วก็การลงกระแทกเนี่ยดีดีหมดเลยครับ แล้วเราก็หากองหลังตัวใหญ่ไปคู่กับมันได้นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ 500,000 ตัว 500,000 เป็นซื้อ 2 ตัวก็ล้านหนึ่งเม็ดเขียวก็เล่นได้แบบชิวๆและเม็ดเขียวนะครับสำหรับมือใหม่เลยนะครับ โอเคครับ โอเคครับ ตัวต่อไปก็เป็นฟานเดอร์เฟนการ์ดตัวนี้ครับ ต้นภาคนี่คือโคตรเก่งโคตรนิยมนะตัวแต่ก่อนนี่เกมเปิดใหม่ๆตัวนี้คือโคตรเก่ง ก็คือ สุ่ม rank ก็เจอแต่ตัวนี้ครับฟานเดอร์เฟนนะครับ ตัวนี้ก็สูงใหญ่แล้วก็มีความเร็ว แล้วก็ข้อเสียเลยก็คืออาจจะยืนตำแหน่งพลาดนิดนึงแต่ข้อดีเลยคือวิ่งไวแล้วก็ตัวค่อนข้างที่จะใหญ่ พลังแฝงก็มีเน้น tackle ด้วยนะครับ ราคาก็ตัวละ600,000 500,000พอๆกับอีบาเนสนะครับ ตัวนี้ก็คู่กันก็แจ๋วเลยสำหรับคนที่แบบเริ่มต้นใหม่นะครับ โอเคครับ ตัวที่ 3 ก็เป็นมิลิเตาการ์ดทอง ตัวนี้ก็ราคาอยู่ตัวละ600,000สำหรับใครมีงบก็ตามงบเลยตตีเม็ดเขียวเม็ดน้ำเงินเม็ดม่วงก็ตัวนี้ผมก็ใช้เม็ดส้มอยู่ตะลุย rank top 20 โลกตลอดเลยครับ ตัวนี้คือ โคตรเก่ง ผมว่าตัวนี้คุ้มมากๆนะไปหาจัดกันได้นะเนี่ยตัวละ600,000เม็ดส้มก็ตัวละประมาณ 4-5 ล้านนะตัวนี้คือโคตรเก่งผมใช้อยู่ณปัจจุบันนะครับณปัจจุบันผมก็ยังใช้อยู่นะครับ ตัวนี้คือโคตรเก่งเลยนะครับ โอเคครับ ตัวต่อไปสำหรับมือใหม่นะ แล้วก็คนงบน้อยนะครับ ก็เป็นอโลโฮครับของบาซ่านะตัวนี้นะครับคือโคตรรูปร่างโคตรดีกระโดดโคตรสูงคู่กับมินิเตาเนี่ยผมว่าเถื่อนเลยนะ โคตรดีอะตัวนี้คือราคาก็ประมาณ 600,000 พลังแฝงก็มีเนท tackle หม่งลูกทรงพลัง work rate ก็ดีด้วย แล้วก็ส่วนสูงก็โอเค 188 หนัก 79 ก็รูปร่างก็ถือว่าสวยเลย แล้วก็ค่าพลังก็ผมว่ากระโดดสูงมากๆนะครับ ตัวนี้ก็เอามากันลูกหม่งได้ในบางครั้งนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ผิดหวังผมว่าใครแบบ rank 2-3 แสน4 แสนอะไรเงี้ยเอามาใช้เล่นสบายนะครับตัวนี้นะครับ ส่วนตัวที่ 5 ตัวสุดท้ายนะครับของ CB งบน้อย เป็นวารานการ์ดนี้เลยสำหรับมือใหม่นะ ตัวนี้เข้าบอลทางบอลดีดีมากแต่ทางบ้านก็ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ตัวละ 800,000 ตัวนี้ก็เม็ดเขียวเม็ดน้ำเงิน ผมว่าใช้แบบแจ๋วๆเลยครับ ตัวนี้วารานคือตัวใหญ่แล้วก็ AI ดีนะ ผมว่า AI ค่อนข้างดีเลยสกัดบอลเนี่ยค่อนข้างแจ๋วเลยนะครับ โอเคครับ โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะไป RB กันเลยนะครับ แล้วก็เป็น แบ็กซ้ายต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นแบ็กขวาตัวแรกเป็นตาวิเนียการ์ดดำทองครับ ตัวนี้คือค่าพลังโคตรสวยเลยครับสำหรับงบน้อยราคา 500,000 แล้วก็พลังแฝงนี่เต็มเลยนะครับ โอ้โห ร่างกายแข็งแกร่งความเป็นผู้นำไปเล่น manager ก็ได้นะ พยายาม cross อะไรเนี่ย ยิงปั่นโค้งเล่นเพื่อทีม ครบเครื่องครับตาวิเนียตัวนี้ ผมว่าใครงบน้อยไปจัดกันได้ครับ ก็ตัวละ 500,000 ตามนี้นะครับ ต่อจากตาวิเนียผมว่าแนะนำเป็นวอลเกอร์ตัวนี้คือวิ่งไว speed ไปมา 89 นะครับ ร่างกายก็ 82 ก็คือใครได้เม็ดดงเม็ดแดงเม็ดส้มเนี่ยเล่นชิวๆเลยนะครับ ก็ work rate ก็สูงๆ มีทุ่มไกลมีเลี้ยงเร็วนะครับ ค่าพลังคือวิ่งไวด้วยครับ speed ต้น speed ปลายถือว่าแจ๋วเลยนะครับ แล้วก็กระโดดก็โอเค แล้วก็ราคาไม่แพงตัวละ 400,000 ไปหาจัดกันได้นะครับ โอเคครับ ตัวต่อไปก็เป็นเมนดี้ตัวนี้ผมก็ใช้งานอยู่ไต่ rank top โลกอยู่ตลอดเวลา ตัวนี้ผมก็ยังใช้อยู่นะ ตัวนี้ก็คุ้มค่า แล้วก็ ตัวละ 300,000 ผมว่าตัวนี้คุ้มที่สุดละ 300,000นี่คือคุ้มสุดละพลังแฝงก็มีเหนือชั้นเลี้ยงเร็ว work rate สวยมากสูงสูงถนัด2เท้า ความเร็วนี่คือเกินค่าพลังไปครับ เก่งเกินราคา ผมว่า ถ้าเกิดวอลเกอร์ตาวิเนียผมว่าเมนดี้คุ้มที่สุดละ งบ 300,000นะครับ ก็ไปหาจัดกันได้ครับ OVR 83 นะครับแบ็กซ้ายตัวนี้นะครับ แล้วก็แบ็คขวาตัวสุดท้ายนะครับ ก็เป็นแอดวินคูล่านะครับเมื่อกี้ผมข้ามไปแบ็คซ้ายเลยนะครับโอเค แล้วก็ตัวสุดท้ายเลยแอดวินคูล่าตัวนี้ก็ ความเร็วเปิดมา 95 คือรูปร่างก็สูง 180 หนัก 80 ตัวค่อนข้างที่จะหนาแล้วก็โอเคเลยนะครับ ความเร็วก็เยอะด้วย แล้วก็ตัวละ 900,000 แพงนิดนึง แล้วก็พลังแฝงก็มีเลี้ยงเร็วยิงไกลก็โอเคเลย work rate ก็ปานกลางปานกลางนะครับถือว่าสวยวิ่งได้ทั้งเกมพลังงาน 4.5 นะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะคุ้มเหมือนกันนะครับ โอเคครับ ส่วนแบ็กซ้ายคนที่ 2 ก็เป็นยูโดกี้ของสเปอร์ครับ ตัวนี้ก็รูปร่างสูง แล้วก็น้ำหนักก็โอเคเลย แล้วก็มีความเร็วเปิดมา 92 ก็พลังแฝงก็ไม่มี work rate สูงๆนะครับ ราคาก็ประมาณ 700,000 ตัวนี้ก็จุดเด่นเลยคือความไวแล้วก็ความตัวสูงของยูโดกี้นะครับ เข้าบอลอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลย tackle ตัวใหญ่ด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูแบ็กซ้ายคนสุดท้ายครับ โอเคแบ็กซ้ายคนสุดท้ายผมก็แนะนำเป็นลิเซ่นะครับ ใครที่เน้น OVR แบบอยากได้ OVR เพิ่มนะครับ ตัวนี้ก็ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ราคาอยู่ประมาณ 600,000 พลังแฝงคือครบเครื่องเลยเรื่องของการยิงนะครับ แล้วก็ ทุ่มลูกไกลมากด้วยตัวนี้คือทุ่มโคตรไกลนะครับก็คือทุ่มไปยันแบ็คขวาได้เลยครับนี่ครับพลังแฝงมีไม่เยอะนะ คนที่จะมีพลังแฝงปกติเขาจะมีแบบทุ่มไกล แต่อันนี้คือทุ่มลูกไกลมากก็คือทุ่มโคตรไกลนะครับ ตัวนี้ ก็พลังถือว่าโอเค ความเร็ว speed ต้นอาจจะช้านิดนึงแต่ว่าเกมลงเกมรับเนี่ยผมว่าแจ๋วเลยนะครับ ก็ไปหาจัดกันได้นะครับ โอเคครับ ก็จบกันไปเพียงแค่นี้นะครับตำแหน่ง LB RB CB แล้วก็ GK สำหรับคนงบน้อยนะครับ แบบว่ามือใหม่นะครับ ก็ไปหาจัดกันได้ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำพวกกองกลาง แล้วก็พวกตัวรุก ST LW เลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครอยากรู้หรือสอบถามตัวไหนคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ใต้คลิปเดี๋ยวผมก็จะมาตอบตลอดเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ โอเคครับ ก็จบกันไปเพียงแค่นี้นะครับ ตำแหน่ง LB RB CB แล้วก็ GK สำหรับคนงบน้อยนะครับ แบบว่ามือใหม่นะครับ ก็ไปหาจัดกันได้ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำพวกกองกลาง แล้วก็พวกตัวรุก ST LW เลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครอยากรู้หรือสอบถามตัวไหนคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ใต้คลิปเดี๋ยวผมก็จะมาตอบตลอดเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ